เรื่องดีมาก
สำหรับเรื่องดีมากวันนี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นครีมนมผึ้งสดจากออสเตรเลีย ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมต้องเป็นนมผึ้งสด ที่เรารู้จักกันในลักษณะที่เป็นเม็ดมาก่อนหน้านี้และทำไมต้องเป็นออสเตรเลีย หลายคนที่เคยไปออสเตรเลียหรือว่าได้รับของฝากจากออสเตรเลียก็จะรู้ว่า ออสเตรเลียนั้นมีชื่อเสียงมากกับเรื่องเครื่องสำอางบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องครีมนมผึ้งสด จากออสเตรเลียโดยที่เราจะได้รับคำแนะนำจากดร.สุภาวดีทิมทองหรือคุณขวัญค่ะซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะคุณขวัญคะ
สวัสดีค่ะ
ถามว่าทำไมต้องเป็นนมผึ้งสดและทำไมต้องเป็นออสเตรเลียคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะขวัญก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปค่ะที่รักสวยรักงามนะคะแล้วก็เคยใช้ครีมมาเยอะแล้วก็เจ็บมาเยอะค่ะเคยแจ็คพอตเจอครีมที่ใส่สารอันตราย
ค่ะ
ตอนนั้นใช้แล้วหน้าดีมากพอหยุดใช้แล้วหน้าพังแล้วก็ทิ้งให้กลายเป็นคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายไปเลยค่ะอาจารย์ใช้อะไรที่เป็นครีมเป็นเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
oil เนี่ยแทบไม่ได้เลยนะคะพอดีกับตอนที่
ค่ะ
CEO ของทางแบรนด์ AuRise มาเมืองไทยก็ได้มีโอกาสเจอกันซึ่งผู้ก่อตั้งท่านหนึ่งของทางแบรนด์นะคะเป็นเพื่อนขวัญตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีแล้วก็เราก็ได้เคยไปเรียนปริญญาโทที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ทางนั้นเธอก็เล่าถึงโปรเจกต์ครีมนมผึ้งสดให้ฟังเราเนี่ยก็ ค่อนข้างคุ้นเคยกับสินค้าของออสเตรเลียเป็นอย่างดีนะคะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเวลาที่เขาพูดถึงอะไรที่มัน made in Australia คือสินค้าที่มีความพรีเมียม
อันนี้หลายคนรู้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ เราค่อนข้างมั่นใจอะค่ะในการคัดเลือกสิ่งดีๆของทางเจ้าของแบรนด์ว่าเขาจะนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าผ่านมาจากประสบการณ์ที่เขามียาวนานมากเลยค่ะกับการทำงานกับโรงงานผลิตที่ออสเตรเลียมากว่า 17 ปีนะคะ
ค่ะ
จนตกผลึกออกมาเป็นแบรนด์ AuRise นะคะซึ่งมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในการที่จะร่วมลงทุนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวนมผึ้ง
กำลังจะถามว่าทำไมต้องเป็นนมผึ้งสด
หลายคนจะรู้จักว่านมผึ้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างขึ้นชื่อมากของออสเตรเลีย
เป็นอาหารเสริมที่หลายคนกินเป็นเม็ดๆนี่แหละ
ใช่ ใครไปออสเตรเลียถ้าอาจารย์เคยไปออสเตรเลียจะเห็นเลยว่าจะมีคนไปหิ้วนมผึ้งสดเอามาทานนะคะหรือว่าเป็นนมผึ้งอัดเม็ดอะค่ะเอามาทานเพื่อบำรุงในเรื่องของผิวพรรณนะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่าตัวนมผึ้งเนี่ยจะช่วยบำรุงให้ผิวพรรณดีขึ้นคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อพูดถึงตัวนมผึ้งสดนะคะ ต้องบอกว่าไอ้ตัวนมผึ้งที่อัดเม็ดเนี่ยจริงๆมันทำไม่ได้ยากแต่ว่า ครีมนมผึ้งสดเนี่ยเราจะใช้ส่วนที่เป็นนมผึ้งสดนะคะซึ่งเจ้าสารตัวนี้มันเป็นสารเหลวตัวหนึ่งที่ผลิตจากต่อมไฮโปฟาริงซึ่งอยู่บริเวณส่วนหัวของผึ้งงานนะคะสารตัวนี้เอาไว้ใช้เลี้ยงผึ้งนางพญาค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นสารที่อุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็วิตามินสำคัญมากมายหนึ่งในสารสำคัญตัวหนึ่งอะค่ะก็คือกรดไขมัน 10-HDA
เขาทำอะไรให้กับผิวพรรณเราคะ
ส่วนหนึ่งเลยเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ค่ะอาจารย์มันจะเป็นตัวที่ทำให้ผึ้งนางพญาเนี่ยมีอายุยาวนานกว่าผึ้งงานทั่วไปหลายสิบเท่า
ค่ะ
เหมือนกับไปช่วยบำรุงสร้างเซลล์ผิวนะคะซึ่งตัวนมผึ้งสดมันก็เลยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและนั่นก็คือกุญแจสู่ความงามค่ะที่ทาง AuRise เลือกผลิตครีมจากนมผึ้งสดค่ะ
ทีนี้เวลาเราทำอะไรแบบนี้ภาษาฝรั่งเขามีคำหนึ่งคำว่า fortify แปลว่าเสริมพลัง
ค่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากนมผึ้งสดแล้วเนี่ยนะคะครีมนมผึ้งสด AuRise ที่เรารู้จักเนี่ยนะคะเสริมพลังด้วยอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ใช่ค่ะนอกจากตัวนมผึ้งสดที่เป็นสารสกัดหลักแล้วนะคะเราก็ยังเพิ่มสารที่ดีต่อผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E นะคะกลูตาไทโอนนะคะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสวิตามิน
ค่ะ
C นะคะรวมไปถึงคอลลาเจนด้วยค่ะอาจารย์ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะพอรวมกันเนี่ยจะช่วยให้บำรุงผิวให้มันดีขึ้นผิวเราจะแข็งแรงมากขึ้นใครที่แต่งหน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวหน้าจะเรียบเนียนมากขึ้นแต่งหน้าติดทนมากขึ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
รวมไปถึงปัญหาด้านของริ้วรอยต่างๆด้วยผิวจะแลดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ เวลาคนเขาใช้ครีมเนี่ยหลายคนเขาก็จะแยกแยะ night cream day cream
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมนมผึ้งสดของ AuRise เนี่ยนะคะเราใช้เป็น night cream หรือ day cream ดีคะ
ในส่วนของครีมนมผึ้งสดนะคะเป็นนวัตกรรมที่เราร่วมคิดค้นแล้วก็วิจัยสูตรออกมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะตอบโจทย์ของคนยุคใหม่ให้สามารถใช้ได้เป็นทั้ง
ค่ะ
day cream นะคะทาบำรุงกลางวันก็ได้
ค่ะ
รวมไปถึงเป็น night cream ได้ด้วยค่ะอาจารย์
โอเค night cream ได้ day cream ได้ทีนี้เวลานี้เนี่ย เขาก็บอกว่า men on beauty นะคะก็คือผู้ชายหลายคนเขาก็เป็นห่วงใยผิวพรรณเขาเหมือนกันอยากจะถามว่าครีมนมผึ้งสดที่ว่าของ AuRise เนี่ยถ้าผู้ชายจะใช้จะได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะว่าตอนที่เรามีการปรับสูตรนะคะเราก็คำนึงถึงในเรื่องของสภาพผิวของผู้ใช้ตอนนั้นโจทย์ของเราก็คือใครใช้ก็ได้เราต้องการให้เป็นครีมสำหรับครอบครัวดังนั้นในการที่เราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเรามีการปรับสูตรถึง3ครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยมีความลงตัวว่าเป็นครีมที่สามารถให้ทางคุณผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยแล้วตัวนี้คือสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวด้วยค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งนะคะผิวขาดน้ำผิวติดสารสเตียรอยด์ผิวเป็นสิวรวมไปถึงผิวแพ้ง่ายอย่างขวัญก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพอจะมีประจักษ์พยานของคนที่เคยใช้แล้วก็ ทำให้ผิวพรรณเขาดูดีขึ้นมาบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะนะคะหนึ่งในนั้นเลยก็คือทางคุณสกอตที่อาจารย์ถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหม
ค่ะ
คุณสกอตซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์นะคะ ก็ได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งของทางคุณสกอตเนี่ยเห็นผลอย่างมากในเรื่องของริ้วรอยใช้แล้วผิวแลดูดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่เธออายุประมาณ 50 กว่าแล้วนะคะ
โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าใช้กับคุณผู้ชายได้อย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มันค่อนข้างจะสอดคล้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายที่ไม่ต้องการใช้ครีมหลายขั้นตอนอาจารย์ ลงแค่ตัวเดียวจบ
อืม
แล้วตัวนี้มีความอ่อนโยนมากค่ะ
ค่ะ
สามารถนำมาทาบริเวณรอบดวงตาได้ด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
ดังนั้นคือใช้ทาเป็นบำรุงผิว ทารอบดวงตา แล้วถ้าวันไหนอยากฟื้นฟูผิวเป็นพิเศษนำมาใช้เป็น sleeping mask ได้ด้วย คือเรียกว่า 1 กระปุกครบจบในตัวเดียวค่ะ
เรื่องดีมาก